สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราก็จะมา พูดคุยหลังเกมนะครับที่ โอ้โห ลุ้นกันแบบ ลากแบบแทบลากเลือดเลยนะสำหรับเชลซีนะ ที่ก็ จบไปนะครับ ก็เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนไปแบบสุดมันแล้ว ผมว่ามันไม่ได้ไม่ได้สุดมันแบบนั้นตามสกอร์นะ สามต่อสาม เนี่ย มันเป็นแบบว่าคือเชลซีไล่ตามแบบหืดจับไปแล้วกันนะครับ ที่เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนไป สาม ประตูต่อสาม นะครับ คือใครเข้ามาดูเนี่ยก็ คงจะบอก เอ้ย เชลซีขึ้นนำก่อนหรือเปล่า แล้วเวสต์บรอมมาตามตีเสมอแซงกันสลับวันนี้แบบไม่ใช่นะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนยิงเชลซีตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ สามต่อศูนย์ เลยนะ เอาเป็นว่าเรามา พูดคุยประเด็นต่างๆแล้วกันนะครับ เอ่อ ไล่เรียงกันมาเลยครับ ตั้งแต่นาทีที่สี่เลยครับ ที่เชลซีเสียประตูเนี่ยคือ มันก็ เป็นจังหวะที่ทางเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนขึ้นมานะครับ คือเป็นโอกาสแรกนะ ที่เข้าทำนะครับ ในการทำเกมรุกเนี่ย คือผมก่อนเกมนะ ความรู้สึกผมครั้งแรกนะครับ ที่ ลืมไปว่า เวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนเนี่ยแพ้มาสองเกมแล้ว แล้วเป็น กุนซืออย่าง ซาลาเวนบิลิชนะครับ คือผมลืมตรงนี้ไปเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ไป อัด อัดในส่วนของช่วง before the match ผมลืมตรงนั้นไปจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่เขาคุมเวสต์แฮมผมจำได้เลยนะครับ ช่วงที่เวสต์แฮมเนี่ย ฟอร์มแย่ๆนะครับ แย่มาต่อเนื่อง สมมติแบบ แพ้มา สามสี่ เกม แล้วมาเจอเชลซีเนี่ย มักจะมีอย่างเงี้ยนะครับ จะชนะแบบจะเล่นดีเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นไปอย่างนั้นในครึ่งแรกนะครับ ที่ โอ้โห เวสต์บรอมเนี่ย ซัดเชลซีไป สามศูนย์ เลยนะครับ แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ลูกที่สามที่มาเนี่ยคือนาที ยี่สิบเจ็ด นะครับ อย่าลืมตรงนั้นนะ ครึ่งชั่วโมงยิงเชลซี สาม ลูก มันทำให้แฟนเชลซีช็อกจริงๆนะ ผมก็ช็อกนะ แบบก็เอ้ย อะไรกันนะ ลูกที่สามจนถึงกระทั่งเหม่อกันขนาดนี้เลยเหรืออะไรแบบเนี้ยครับ ให้เขามง tap in เข้ามาครับ มงแบบเช็ดไปแล้วก็ ยืนกันนิ่งไม่ได้เช็คไลน์อะไรเลย แล้วก็ยิงง่ายๆเข้าไปของคายบาร์ลี่อะไรนะครับ กองหลังอ่ะ นะครับ นิ่มๆลูกแรกนั้นไม่เท่าไหร่ครับยิงลอดขาแล้วนะวิลลี่กาบาเยโร่ก็คือบอลใหม่ทีก็ผ่านมือแล้วแต่ถ้าเป็นโกบางคนที่ปฏิกิริยาไวอาจจะเซฟได้นะแต่ว่าอันนี้คือคือนะวิลลี่นะครับคือปฏิกิริยาจะช้าไปบ้างแต่คืนนี้ลูกยิงลอดขามามันมันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่แล้วมันจะเซฟได้หรือไม่ได้นะครับ ส่วนลูกสองเนี่ยก็เตียโก้ซิลวาพลาดไปครับก็ทุกคนมีเรื่องผิดพลาดกันอยู่แล้วครับลูกนี้ก็ มันก็ต้องเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าพอผิดพลาดลูกนั้นน่ะเตียโก้ซิลวาก็กลับมาโชว์ฟอร์ม เหมือนเดิมนะครับคือเหมือนเรียกสมาธิกลับมา แต่ลูกสามนี่คือไปทั้งแผงครับทั้งลีสเจมส์ทั้งอลองโซอะไรคือยืนกันแบบ ไม่ได้เช็คอะไรเลยนะครับ ก็เลยเสียประตูสามต่อศูนย์ไปนำตั้งแต่นาทียี่สิบเจ็ดเลยนะครับ สามศูนย์ บริบูรณ์แล้วครับ แล้วเชลซีเสียสมาธิกันหมดรูปเกมแย่หมดอะไรก็ไม่เข้าทางสักอย่าง วันเนี้ยที่เล่นแย่สุดนะ ผมไม่ได้มองเป็นมาร์โก อลองโซคนเดียวนะครับ อาจจะเป็น ถ้าพูดไปกับบางทีแฟนเชลซีอาจจะไม่ค่อยชอบพอใจเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องยอมรับเกมวันเนี้ยคือ มันบอกไม่ได้ว่าเขาเล่นไม่ดีนะแต่ว่าบอลมันไม่เป็นใจให้เขามากกว่านะสำหรับตีโมแวร์เนอร์นะวันเนี้ยคือเล่นไม่ดีจริงๆนะครับ แทมมี่เนี่ยคือแบบ มีจังหวะแต่แบบได้เสียแต่คือตีโมแวร์เนอร์พอเวลาได้บอลหรืออะไรมันบอลมันบางทีมันไม่เชื่องเท้าบางทีพอจะหลุดจะแหวกเข้าไปมันไม่เป็นใจเลยเอาเป็นว่าไม่ได้ หมายความว่าเขาเป็นเป็นฟอร์มที่แย่นะแต่ว่าบอลมันไม่เข้าทางมันไม่เป็นวันของเขาก็แล้วกันนะครับสำหรับตีโมแวร์เนอร์นะครับแล้วก็วันนี้ถูกจับไปเล่นริมเส้นด้วยนะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูแผนนิดนึงนะครับที่ฮูสกอร์ใส่มาคือเวสต์บอมเขาทิ้งหน้าตัวเดียวจริงๆนะแล้วก็เลยคือมันเล่นประมาณหลังสามแต่เวลารับก็ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่งไปเลยนะครับเล่นรับจริงๆนะครับ มันมีช่วงครึ่งแรกนะครับที่ มันจะมีเป็นบางจังหวะที่ทางเวสต์บอมจะบีบเชลซีขึ้นสูงกับมือคือเหมือนเล่นสี่เหมือนเล่นหลังสาม ห้าแบบจะเล่นหลังสามแต่แบบระบบสาม ห้า สองแบบกองหน้าสองคนครับ มันจะเป็นจังหวะที่เขาไล่บอลแดนบอลใส่เชลซีที่แบบ ใช้ แนวรุกสองคนไล่บีบเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้วิงแบ็กอะไรของเขาบีบเข้าไปนะครับ บีบเชลซีไม่ให้เชลซีพลิกเล่นแบบง่ายๆเลยครับคือบอลเชลซีแตะปุ๊บเวสต์บอมถึงเลยนะครับมันก็เล่นประมาณนี้คือเชลซีทำอะไรค่อนข้างลำบากมันมีมาเตโอโคซิที่เอาตัวรอดในเกมในครึ่งแรกอะไรแบบนี้ได้นะครับอลองโซ่ก็ตามนั้นนะครับ คือเชลซีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตเห็นได้ในเกมนั่นก็คือ นักเตะแต่ละคนมันยังไม่มีความคงเส้นคงวานะครับ คือฟอร์มโดยรวมอ่ะ นัดนี้ดีแต่นัดต่อไป drop กับเกมที่แล้วเกมที่แล้วไม่ดีกลับมาเล่นเกมเกมนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้คือแบบ เชลซียังยังหาจุดที่ยังไม่ได้ลงล็อกแบบประมาณว่าเรื่อง balance ฟอร์มการเล่นอะไรแบบเนี้ยตรงเนี้ยจริงๆครับเชลซีจะเจอปัญหาแน่ครับซีซั่นเนี้ย สิ่งที่ผมเห็นปัญหาหนึ่งนะครับคือการคงเส้นคงวาของนักเตะทุกคนในในทีมนะครับ อยู่ที่ว่ามันจะคงเส้นคงวาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ หลังจากเนี้ย ถึงแม้เกมวันนี้ไม่ไม่แพ้นะครับดีนะครับนี่ไม่แพ้ถ้าเป็นฤดูกาลที่แล้วผมเชื่อว่าน่าจะแพ้นะครับเกมเนี้ยแต่เกมนี้ดีอย่างก็คือเหมือน นักเตะกลับมารวมใจกันสู้ใหม่อีกรอบหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วพยายามพยายามแต่ แต่ผมก็แปลกใจช่วงที่ส่งโอลิเวียชิลูลงมานาทีเจ็ดสิบสามแล้วที่เชลซียิง สามสอง ไปแล้วอ่ะ เอาเอามาครึ่งหลังแล้วกันนะครับเอาต่อเนื่องแล้วกันนะครับเมื่อกี้ครึ่งแรกจบไปก็โดนนำไปสามลูกก็ช็อกกันไปสำหรับ สกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกูรูต่างๆหรือแฟนบอลหรือแฟนทีมอื่นๆอะไรเขางงนะครับ ครึ่งหลังครับเชลซีเขาเปลี่ยนนะครับก็เอาอัสปลิกาต้าลงมาแทนมาโกลองโซ่ครับโยกไปเล่นซ้ายนะครับแล้วก็คารามาสามโรดอยลงมาแทนมาเตโอโคซิชใช้คายฮาวเวสกับเมสันเมาส์ทำเกมตรงกลางไปแล้วก็ให้กองเต้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับไปนะครับแดนคือแนวรุกก็เป็นอ่าทางโอดอยแทมมี่แล้วก็แวนเนอร์ไปนะครับ คือแวนเนอร์กับแทมมี่ในครึ่งแรกจะยืนแบบทับๆกันนะครับคือคือมองว่าตัวเองเป็นกองหน้าทั้งคู่เลยนะครับคือแวนเนอร์ก็พยายามฉีกแหละแต่ว่าพอเวลาจังหวะ ที่จะ cross เข้ากรอบเขตโทษอะไรเงี้ยก็คือไปยืนกันทั้งคู่เลยนะครับ พอนาทีห้าสิบห้าก็คือเป็นลูกยิงที่โอ้โหคือผีจับยัดจริงๆครับสำหรับเมสันเมาส์คือยิงบอลแล้วมันส่ายไปเสาแรกเฉยเลยครับคือประมาณว่าถ้าตามจริงถ้าจะตั้งใจคือคงยิงเสาไกลหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่ว่าบอลมันส่ายแล้วคือบอลมามาเข้าเสาแรกเป๊ะเลยโกไม่ได้ขยับเลยนะครับจากสำหรับจอห์นสโตนนะที่เป็นผู้รักษาประตูของเวสต์บรอมไม่ขยับเลยนะครับไล่มาหนึ่ง สอง หนึ่ง สามนะครับ ส่วนถัดมาอีกสิบห้านาทีหลังจากนั้นก็เป็นการทำชิ่งอย่างสวยงามนะครับสำหรับคารามาสามดอยกับคายฮาวเวสนะครับก็เป็นการเริ่มจากติโมแวนเนอร์นะครับก็มีส่วนตรงเนี้ยนะครับประตูแล้วก็ส่งให้โอดอยโอดอยคือถ้าจุดเริ่มต้นก็น่าจะเป็นโอดอยนะคือจุดเริ่มต้นคือทำชิ่งนะครับทำชิ่งแล้วก็ให้แล้วไปตามสเต็ปฟุตบอลเลยนะครับให้แล้วไปแล้วก็หลุดเข้าไปยิงคือยิงแบบไม่จับเลยครับยิง ผ่านมือ จอห์นสโตนเข้าไปนะครับสามต่อสองคือหลังจากคือพอพอสามสองปุ๊บอ่ะเพื่อนแลมพาร์ดรีบเลยนะเขาเปลี่ยนชิลูเอาเตียโกซิวาออกเลยนะครับไปเล่นหลังสามเลยนะแล้วก็ส่งชิลูไปยืนหน้าคือประมาณว่า จะคอสเข้าไปเรื่อยๆจะบอมบอมแต่ผมแปลกใจตรงที่ว่าสิบห้านาทีหลังจากนั้นอ่ะเชลซีไม่ได้แบบประมาณล็อกประมาณว่าแบบจะบอมเข้าไปเลยนะครับ ประมาณแบบเจาะไม่ได้กับส่งคืนหลังย้อนไปส่งเป็นตัว U ไปเหมือนเดิมนะครับ U วนไปวนมา U เทิร์นกันไป U เทิร์นกันมามีจังหวะบ้างก็โยนบ้างแต่ก็โดนสกัดออกมาอะไรประมาณแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะโยนเข้าไปคือแปลกใจนะในจุดตรงนี้นะครับ แล้ว ต่อมาครับก็เชลซีมาได้ลูกปัญหานะครับที่ตอนนี้ใน Twitter เขาถกเถียงกันแต่ผมเชื่อว่ายังไงไม่แฮนด์บอลแน่นอนนะครับ ลูก สามสาม นะครับที่แทมมี่ยิงเข้าไปเอาเป็นว่าจังหวะนี้เราจะเริ่มแต่จุดแรกเลยนะครับ โอดอยเนี่ยอยู่บอล รับบอลหน้ากรอบเขตโทษนะครับ คือมันเป็นจังหวะเตะมุมต่อเนื่องหรืออะไรไม่แน่ใจน่าจะเตะมุมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวค่อยไปคือแฟนเชลซีก็ไปดูกันใหม่แล้วแต่ว่าเอาจุดเริ่มต้นแล้วแล้วกันนะครับ โอดอยเขารับบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษนะครับแล้วเปิดเข้าไป จังหวะนั้นอ่ะ คือ นักเตะเวสต์บอมพยายามจะสกัดแต่ว่าบอลไปตกแล้วบอลมาโดนแบบฝีข้างนะครับฝีข้างของคายฮาแวร์ตแล้วบอลไปเด้งโดนมือ บอลมันก็ตกเลยตัวคือถ้าคายฮาแวร์ตเล่นจังหวะนั้นแล้วส่งให้เมสันเมาส์อะไรประมาณนี้แล้วยิงอาจจะถ้ายิงแล้วเข้าไปอย่างเงี้ยแฮนด์บอลแต่จังหวะเนี้ยผมบอกตรงนี้เลยนะครับไปดูให้ดีเลยนะครับ ไม่เชื่อไปดูได้เลยนะครับว่ายังไงมันไม่ผิดแน่ครับแฮนด์บอล คือว่า พอบอลเปิดเข้ามาเนี่ย จริงครับคือเขาคือเวสต์บอมไม่รู้จะโดนกันหรือเปล่านะจะโหม่งสกัดทิ้งออกไปแต่ว่าบอลมันก็เลยมาโดนคายฮาแวร์ตโดนฝีข้างก่อนนะครับแล้วก็ไปโดนแขนนะครับพอโดนแขนเสร็จปุ๊บ คายฮาแวร์ตจะไปเล่นแต่ทางเวสต์บอมเขาเคลียร์ไปนะครับเขาเคลียร์ไปนะครับจากจุดๆตรงนั้นนะ คือบอลจะสกัดออกไปแต่มันไปเข้าทางเมสันเมาส์แล้วเขายิงนะครับเมสันเมาส์จับแล้วยิงนะครับยิงแล้วเซฟเซฟออกมาแล้วแทมมี่ซ้ำคือจังหวะอย่างนั้นอ่ะคือถ้าเป็นกฎ ใหม่อ่ะ จะว่าจะเป็นกฎไหนก็แล้วแต่คือมันถ้ามันต้องเป็นจังหวะต่อเนื่องคือแฮนด์บอลคือบอลปุ๊บตกมาแล้วยิงจังหวะนั้นแล้วเข้าประตูอย่างนั้นอ่ะแฮนด์บอลแน่นอนนะครับ แต่อันเนี้ยมันหลายต่อมากนะครับ ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนนะครับบอลเปิดมาคายฮาแวร์ตโดนก็จริงฝีข้างข้างซ้ายนะครับแล้วก็โดนมือแขนซ้ายโดนแค่แบบต้นเกือบ กลางกลางแขนอ่ะนะครับไม่ถึงกับว่าต้นแขนแต่คือแบบตรงกลางกลางแขนนะครับ แล้วบอลมันตกไปแล้วเวสต์บอมเคลียร์ไปครับแต่เขาเคลียร์ไม่ขาดเองนะครับคือเขาบอลก็ไอ้นั่นเองนะครับแล้วมันไปเข้าทางเมสันเมาส์เมสันเมาส์ยิงจังหวะแรกก็ไม่เข้านะครับมันเพิ่งมาซ้ำ ดาบสองของแทมมี่เอบราฮัมนะครับ ต้องเข้าใจตรงจุดนั้นนะครับสำหรับ ในกรณีจะแฮนด์บอลหรือไม่แฮนด์บอลคือในส่วนตัวของผมมันเคลียร์แน่ครับไม่แฮนด์บอลอยู่แล้วนะครับดูกี่ทีก็ไม่แฮนด์นะครับ ใครจะว่าไงก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับผมไม่แฮนด์นะครับ พอตีเสมอ สามสาม โอ้โหก็เลยโล่งไปเลยนะครับสำหรับ เชลซีก็เอาตัวรอดจนได้นะครับแล้วพยายามจะบุกเอาลูกที่สี่นะแต่ว่าเวลามันไม่พอแล้วนะครับ ก็เลยจบเกมไปเชลซีก็ กู้ฟื้นจากความตายจริงครับตีเสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนไปสามต่อสามนะครับแบ่งกันไปทีละหนึ่งคะแนนก็กลายเป็นว่าเวสต์บรอมก็น่าเห็นใจเขาเลยนะครับที่ทำมาดี แต่ก็ มาได้แค่แต้มเดียวนะครับยังเปิดฉากสามแต้มไม่ได้ในฤดูกาลนี้ครับสำหรับเวสต์บรอมนะเพราะแพ้มาก่อนสองเกมแล้วมาเสมอกับเชลซีได้แค่แต้มเดียวนะครับ สถิติครับดูครับโอ้โหกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเชลซีนะครับเชลซีซีซั่นที่แล้วนะที่ผมบอก ดูสถิติอะครับ ยิงทั้งหมดยี่สิบสองเข้ากรอบยี่สิบนะแต่ถ้าเป็นฤดูกาลที่แล้วถ้าใคร ถ้าใครที่ตามดูคลิปผมอะนะครับตาม Subscribe ก็ฝากกดให้เยอะนะครับจะได้ เป็นประจักษ์ไปแล้วที่ผมพูดจริงหรือเปล่านะครับ คือถ้าเป็นซีซั่นที่แล้วถ้ายิงยี่สิบครั้งคงจะเข้ากรอบแปดหรือเก้าหรือเจ็ดอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เป็นเลขสองหลักก็เหมือนกับพัฒนานิดนึงนะ แต่มันก็ไม่ได้เชิงที่มันไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ก็คือโอเคครับแต่ว่าโอกาสเยอะมากแต่ว่าทิ้งขว้างไปหมดเลยนะครับมันเป็นจังหวะบางทีก็ไม่มีดวงนะครับ ยิงชนคานบ้างยิงไม่ดีบ้างยิงยิงหลุดกรอบไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลย คือมันเป็นจังหวะนะครับแล้วคือแบบคือเวสต์บรอมเขาเคลียร์ไปเองเขาเคลียร์ไม่ขาดเองนะไปเข้าทางเมสันเมาส์ลูกเนี่ยคือไปดูกี่ทีก็ไม่แฮนด์บอลอยู่แล้วไปดูได้เลยนะสำหรับแฟนเชลซีไปต่อไปตอบโต้ได้นะใครที่มองว่าแฮนด์บอลเนี่ยครับคือกฎจริงๆนะครับ กฎคือมันต้องแฮนด์บอลแล้วจังหวะนั้นยิงแล้วเข้าไปเลยนะครับอย่างเงี้ยคือสมควรแฮนด์บอลอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้จะเจตนาหรือไม่เจตนาแต่ว่า เหตุการณ์ของเชลซีมันหลายต่อมากนะครับ โอดอยโยนโยนเข้าไปแล้วเวสต์บรอมพยายามจะสกัดแต่มันไปตกโดนฝีข้างของคายฮาวเวสแล้วบอลมาโดนเด้งมืออีกทีแล้วบอลมัน ตกตกนะครับแล้วคายฮาวเวสจะไปเล่นต่อมันเล่นไม่ได้แล้ว เวสต์บอมเขาเคลียร์แบบคล้ายๆเหมือนกึ่งกึ่ง half volley แต่ว่ามันแบบกึ่งแตะบอลคือแบบเหมือนส่งไปอ่ะแล้วบอลมันไปเข้าทางเมสันเมาส์อีกทีนึงแล้วจุดตรงนั้นถึงจะเริ่มนะว่าจะนับแฮนด์แฮนด์ถ้าถ้าถ้าลูกส่วนนั้นอ่ะถ้าอ่าตรงนั้นอ่ะถ้าเมสันเมาส์ยิงเข้าไปเลยอันนั้นอ่ะแฮนด์บอลแต่นี่ยิงปุ๊บ คือคือเวสต์บอมเขาสกัดด้วยนะครับ แล้วมันมาเข้าทางเองแล้วเมสันเมาส์ยิงแล้วโกปัดออกมาแล้วมาเข้าทางแทมมี่แล้วยิงเข้าไปนะครับ อันนี้เคลียร์นะครับไม่ต้องไปเถียงอะไรกันมาก คือเชื่อไงไม่ต้องอย่างนั้นนะครับกฎก็คือกฎอย่างนี้นะครับไม่ใช่แบบว่า จะเอ้ยเชลซีแฮนด์บอลหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือใส่สะอาดหรือเปล่า ตามนี้นะครับตามที่ผมพูดไปเลยนะครับสำหรับ ลูกของคายฮาวเวสนะครับที่ หลายคนมองว่าจะแฮนด์บอลหรือเปล่ามาดูสถิตินิดนึงครับไปย้อนดูเนี่ยครับส่งบอลกับเก้าร้อยหรือส่งบอลกับเจ็ดร้อยจับจับบอลต่างๆทัชบอลทั้งหลายกับเก้าร้อยนะครับ กลับมาแล้วครับสำหรับเชลซีนะครับครองบอลเจ็ดสิบห้าโอ้โห นะครับคือมันเป็นปัญหาเดียวจริงๆครับเชลซีตอนนี้ก็คือแบบ เจอเกมคู่แข่งแบบเนี้ย แล้วเติมสูงแล้ว รับมือในเรื่องการโต้กลับของคู่แข่งเนี่ยคือส่วนที่ต้องไปแก้กันนะครับกับการเข้าทำที่หลากหลายกว่านี้แต่ผมก็เคยเข้าใจนะเพราะว่าพูลิสิกกับฮาคิมซีเยสตัวที่สร้างสรรค์เกมของเชลซีที่ตัวสร้างความแตกต่างให้กับเชลซียังไม่กลับมา มันก็เลยทำให้แบบ อ่าเข้าใจได้ในจุดตรงนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ พูดคุยหลังเกมนะครับของเชลซีที่เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนไปนัดหน้าเราจะเล่นกลางสัปดาห์นะครับบอลถ้วยคาราบาวนะครับเจอกับสเปอร์แล้วก็ รู้สึกจะวันเสาร์นะครับเจอคริสตัลพาเลซนะครับก็ติดตามกันต่อไปก่อนจะเบรกทีมชาตินะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการเป็นกำลังใจให้กับผมนะใครเห็น แนวทางแบบนี้แบบผมก็ฝากกด Subscribe กันให้เยอะนะครับมันจะได้เป็นประจักษ์กันได้นะว่าเราพูดอย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องอวยไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรทั้งนั้นนะคือพูดตรงไปตรงมานักเตะคนไหนเล่นไม่ดีในแมตช์นั้นๆก็ตามนั้นแต่ผมเชื่อแค่นั้นว่าผมบอกแฟนเชลซีก็เลยว่าเชลซีจะค่อยๆดีครับไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับคือเจอจะเจอไอ้อุปสรรคนี่มันต้องเจอกันทุกซีซั่นอยู่แล้วนะครับ เชลซีจนกว่าจะแก้ได้จนกว่านักเตะจะกลับมารวมกันจริงๆเป็นทีม top จริงๆอ่ะ top ที่จะจัดชุดเต็มได้เต็มๆนะครับ นั่นแหละครับค่อยมาประเมินกันอีกทีว่า ฤดูกาลนี้เชลซีจะเป็นยังไงแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับช่อง HeartOfBlue ช่องน้องใหม่ช่องคนช่องเล็กๆในนี้ครับที่ แฟนๆเชลซีสามารถติดตามกันได้นะครับสำหรับ ช่อง HeartOfBlue ของผมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ